ก็รู้สึกดีใจครับได้วัดฝีมือกับระดับโลก ก็ตอนนี้ก็รอเวลาต่อยอย่างเดียวครับ ศึกษากติกามามากพอแล้วครับซ้อมมา2 เดือนก็ไม่ได้ใช้ศอกเลยนะพี่ ก็มีแต่หมัดอย่างเดียว อาจจะยังไม่ชำนาญพี่แต่ก็คิดว่าน่าจะ 99% แล้วครับก็ดูเทปที่เขาต่อยกับพวกล่าสุดมาอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีพวกหมัดชุดไม่มีสูงกว่าใครอยู่แล้วแหละ เล็กกว่าแน่นอนเราเล็กกว่าแน่นอนน่าจะประมาณ 7-8 เซนได้มั้งพี่
เสียดายไหมวันนั้นเสียดายไหมไฟที่เราชวดไป
เสียดายแล้วก็เสียใจด้วยครับอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะพี่นะเรามารู้แค่ตอนเช้าวันต่อยว่า เขาค่าน้ำไม่ผ่านแล้วก็ทำหนักไม่ได้แค่นั้นเองครับก็ ในวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับผมก็ ONE ลุมพินีครั้งที่ 68 ครับอยากฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกแล้วก็ชาวไทยทั่วโลกนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็นักชกชาวไทยที่จะขึ้นชกในรายการ ONE ลุมพินีครั้งที่ 68 นี้ด้วยนะครับผมก็ เข็มขัดต้องอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
ถึงตอนนี้เรื่องน้ำหนักมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับก็จริงๆแล้วน่าเราต่อยมวยมาก็25 ปีนะพี่นะก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก มันจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นมืออาชีพได้แล้วครับ
เกินกี่โลครับตั้งแต่แรกเลย
ไฟนี้ก็10 โลครับ
10 โล
นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของพระจันทร์ฉาย พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมครับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวทครับน้ำหนักไม่เกิน 125 ปอนด์เตรียมขึ้นสังเวียนไฟต์แรกของปี 2567 ครับข้ามสายไปล่าคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทที่ว่างนะครับก็ต้องเจอกับทางโจนาธาน ดีเบลล่านักชกชาวอิตาลีแคนาดาวัย 27 ปีครับอดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้และก็ในฐานะคู่แข่งศึก ONE ลุมพินี 68 ครับจะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับพระจันทร์ฉายเองก็ได้บอกนะครับก็น้ำหนักที่ทำเนี่ยทำอยู่ 10 โลว่าอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับก็โอเคเลยนะครับตรงนี้ก็น่าจะลดลงมาเรื่อยๆใกล้วันชั่งก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับการเจอกับดีเบลล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่เอกเลยนะครับในศึกนั้นเพราะว่าคู่รองเนี่ยจะเป็นซุปเปอร์เล็กเจอกับทางก้องธรณีครับเจอกันก็น่าดูน่าชมทุกคู่เลยถือว่าเป็นคู่เอกน่าจะสัก9คู่ได้เลยนะครับแฟนมวยครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พระจันทร์ฉายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสัมภาษณ์ Official จากทาง ONE แล้วครับที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ